กับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบผมนักเก่งนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนแนวมาตีลำนะครับ ที่บ่อบ้านๆนะครับ ที่จังหวัดตราดแถวบ้านผมนะครับ วันนี้เป็นปลาหนึ่งพันสามร้อยกิโลครับเท่ากับเป็นปลาตันนะครับ วันนี้ผมก็มือใหม่ครับ ก็มาตกครับ ชิวๆครับ ไม่คิดอะไรมากครับ นี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามาใครครับ นี่ที่มานะครับนักต้นอินดี้คุงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่ครับ นี่สายหลิวนะครับวันนี้มาตกหลิวครับ แล้วก็ต่อมานะครับ อาจารย์วันนะครับ นี่ครับ อาจารย์วันนะครับ ก็มาตกสายยาวนะครับ ไม่ได้มาตกหลิวนะครับ วันนี้ นี่ครับ
ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ครับผม
รอดหรือเปล่า
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเหยื่อที่เราเตรียมมากันวันนี้นะครับ
ถุงเดียวถุงเดียวพอหาไป
อ่า อันนี้นะครับ ที่ผมได้ผสมไปแล้วครับ เป็นเหยื่อไฮเกรดล้วนๆเลยนะครับ เพราะเราจะดูก่อนครับว่าปลามันกินเค็มหรือกินจืดๆนวลๆครับ อันนี้เหยื่อไฮเกรดก็มีเค็มเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยปรุงแต่งตามหน้างานว่าดูว่าปลามันกินยังไงแล้วค่อยไล่ดูครับ แล้วก็วันนี้ทีแรกผมจะมาตกหลิวครับ คือมันขอบบ่อมันลึกครับ เลยต้องตีสายยาวครับ เป็นเหมือนสไตล์สปิลครับ อันนี้ตะกร้อวิ่งนะครับ นี่ครับคันแอนแมนนะครับ เบสสามขีดแปดนะครับ แล้วก็ลอก วี แบท โอซาก้านะครับ เบอร์สองพันห้า สาย เอ็น เราใช้เป็น เอ็น สิบปอนด์นะครับ เป็นทั่วไปนะครับ
ที่นี่มันห้วยแรงเหรอวะ
เบ็ดเบอร์ศูนย์จุดหนึ่งเบอร์หนึ่งนี่นะครับ มาสองอัน เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นไง เดี๋ยวไปติดตามรับชมครับส่งสายหน่อยอร่อยเลย
เฮ้ยดีเฮ้ยดี เอาว่าเก็บ
อุ้ยเม็ดเลยด้วย
เก่งเล่นเล่นไปทางขวาเก่งเดินข้ามวันไปตรงนู้นนี่เก่งเดินวิ่งตรงนู้น
นี่ โลก
บอกแล้ว
เล่นให้ยอมเล่นให้ยอม
บอกแล้วมันต้องเข้าสูตรผม
เยอะก่อนเยอะก่อนมีเยอะสั่งเยอะ
ตัวต่างนะเชื่อต่างนะ
ถึงอ่ะ
ถึงแล้วเนี่ยปลาแว้นนี่หว่า
อะไร อุ้ย ที่ตกเหรอแดง ไหนปลา
ตั้งใจช้อนหน่อย
ไม่ใช่เหี้ยปลาอยู่นู่น
ยี่สก ถึงแต้มมาแล้วครับ นี่ครับ กาไฮเกตนะครับ ตะกร้อวิ่งซิ่ง ซิ่งไกลระยะไกลครับ
ก็วิ่งซิ่งซะด้วย
นี่ครับแต้มแรกมาแล้วครับ ถ่ายรูปครับ
พี่เหมือนปลานิล
รอแล้วครับ
ไปหวันน่ะ
หลุดแล้วครับ
เข้าเก็บ
เอ้ย
เก่ง หมดได้เต็มที่เลยนะวันนี้
ได้ เฮ้ยทำไมมันเบรกอะ
ของพี่อะปลานิลอะซัดตั้งแต่เช้าตั้งแต่พี่พิติดแล้ว ไปเลยโล่งๆไปเลย
โทษนะ
ไปเลยข้างหลังมาเลย
วิ่งวิ่งย้อนสายย้อนสาย
พี่มันอะ จะมาโดนพี่เหรอวะ
ไม่รู้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนวิ่งมานี่แล้ว
พี่กับจะหวดนะ
มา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 ช่วยกันหน่อย ปะแว้นปะแว้น ปะโดปะโด
ที่ตก
นี่ครับแต้มที่สองมาแล้วครับผมครับ แต้มที่สองมาแล้วครับกะตะกร้อวิ่งครับ นี่ครับ
ก็วิ่งซิ่งนะ
ครับซิ่งสองเมตรครับ นี่ครับแต้มที่สองครับ
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นรีบเดิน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  โอ้สู้เก่งไม่ได้ว่าอย่าเล่นก็ อย่าเล่นก็จิตจ้าดเหลือเกิน
คิดใจ
ยกนะ
เฮ้ยไม่ยก
เจ็บตัก
อ่ะ
ลากเลยค่าข้าวสวิงเนี่ยตกปลา
ด้วยมันแกล้งกันเลย
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยช้อนเลย ปลาลอยอยู่อะ อ่ะช้อน โอเค นี่ครับแต้มที่สามมาแล้วครับ นี่ครับ สายสวยครับยี่สก นวันนะครับลอยครับ ผมอยู่นี่ก่อนนวันนะครับ
อันนินป่ะ อันนินมันต้องกระนินกินดิวะ
นวันนะครับเนี่ย
ไปตักไอ้หนู
ปลานินนะครับเฮ้ยนินดำเลย
รอ
เอาเอาปุ้มปุ้ยตัวใหญ่แรกปลานินตวงได้ป่ะ
เป็นแผลแหละพี่เป็นแผล
นะ
ลากมาใกล้
เสียราคาเลย
ใหญ่ด้วยป่ะดูที่ซอมบี้เปล่า
ซอมบี้ซอมบี้
เสียราคาเลย
ซอมบี้ไม่เอาก็
โอ้โหเสียราคา
ซอมบี้ให้ห้าบาท
เสียราคาเลยโอ้โหเต็มปากด้วย
จะไป
ลากเข้ามาลากเข้ามา นิน
ปลานึ่งเสี่ยว
นี่ครับ
โอ้โหเสียราคาพี่อย่างนี้มันกินได้ไหมน่ะ
นวันนะครับนี่ครับปลานินนะครับ
ฮะ ไหนปลา โอ้โหโคตรใหญ่เลย เฮ้ยอย่าบอกนะปลาปลานิลนี่บอกว่าจะกินพี่อ่ะ พี่
โอ้ยมาแล้วอุ้ยปลานิน
พี่ว่าไซส์นี้แน่เลยที่ต่อพี่เนี่ย
นี่ครับ ปลานินครับมาแล้วครับแต้มแรกครับปลานิน
มีผลไหมพี่แบบนี้ไหม
ตัวที่สี่ ได้ยี่สกสามปลานินมาครับ นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับปลายี่สก สามแล้วก็ปลานินสองครับมีปลานินเล็กอยู่ตัวครับนี่ครับนินไซโลครับ นี่ครับ นี่นะครับผลงานนวัน
ถ่ายหน้าถ่ายหน้าด้วยตะวัน
ผลงานนวันนะครับ
โอ้โหหน้าอย่างดำ
เอาหลายกล้องดารา
นี่นะครับ ลำผ่าของเขานะครับนี่ครับสูตรเด็ดนี่ครับกระชังนะครับวันนี้ไม่มีช็อตถ่ายน้าต้นเลยนะครับวันนี้ น้าต้นอย่าไหลลงไปข้างล่างนะครับ นี่ครับ โอ้โหน้าต้นรวยแล้วครับวันนี้ งานงานงานขนครับ นี่ครับงานขนน้าต้นครับ
โอเค
นี่นะครับ ดูหน้าดูหน้าหน่อย นี่นะครับต้นอินดี้ขุกนะครับ จำหน่ายและผลิตเบ็ดตกกุ้งด้วยนะครับนี่นะครับแล้วกบยาง
ผมครับ
นี่ครับ โอเคตอนนี้นะครับเป็นเวลาเย็นนะครับผมกำลังจะเดินทางออกจากบ่อแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าสนุกครับมีปลายี่สกมีปลานิลให้เล่นนะครับหลากหลายนะครับ ถือว่าดีอยู่ครับปลา เดี๋ยววันนี้แต่แดดมันร้อนมากเลยครับ ก่อนจะจากลานี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมนักเก่งต้องขอตัวกลับบ้านครับ สวัสดีครับ